ก็ความในขุททกนิกายอิติวุตกะ ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ตัณหาสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตัณหาเมื่อเกิดขึ้นแก่ภิกษุย่อมเกิดขึ้นในที่เกิดแห่งตัณหาสี่อย่างนี้ ถามว่าสี่อย่างเป็นไฉนดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตัณหาเมื่อเกิดขึ้นแก่ภิกษุย่อมเกิดขึ้นเพราะเหตุแห่งจีวร เพราะจีวรนั่นแหละจึงมีตัณหานะ เพราะเหตุแห่งบิณฑบาต เพราะเหตุแห่งเสนาสนะ หรือเพราะเหตุแห่งสมบัติและวิบัติ อันนี้หมายถึงยานะครับ สรุปแล้วก็เพราะปัจจัยสี่นั่นแหละ ด้วยประการฉะนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตัณหาเมื่อเกิดขึ้นแก่ภิกษุย่อมเกิดขึ้นในที่ เป็นที่เกิดแห่งตัณหาสี่อย่างนี้แหละนะ เพราะปัจจัยสี่นี่แหละตัณหามันจะเกิดนะเนาะ พระองค์ก็ตรัสเป็นคาถาว่าบุรุษผู้มีตัณหาเป็นเพื่อนท่องเที่ยวไปอยู่สิ้นกาลนาน คิดดูนะ ตัณหานี่เป็นเพื่อนใช่ไหมครับ พาไปหาจีวรบ้าง พาไปหาอาหารบ้าง พาไปหากุฏิเสนาสนะบ้าง พาไปหาอยู่หายาเป็นต้นเนี่ยนะ ย่อมไม่ก้าวล่วงสงสารอันมีความเป็นอย่างนี้และความเป็นอย่างอื่นไปได้ ตัณหาเป็นเพื่อนพาไปหาเครื่องเป็นอยู่กินเนี่ยนะ อย่างวิชาชีพทั้งหลายนี่นะครับ ก็เรียนเพื่ออะไรครับ ก็เรียนเพื่ออาหารนั่นแหละ เพราะฉะนั้นตัณหาเนี่ยเป็นเพื่อนพาไปร่ำไปเรียนเพื่อข้าวปลาอาหารเพื่อเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่ที่อาศัยบ้านช่องห้องหอเรือกสวนไรนาเนี่ยนะ ตัณหาเนี่ยพาไป พอตัณหาพาไปอย่างนี้ก็ท่องเที่ยวไปนาน ไม่ก้าวล่วงสงสารอันมีความเป็นอย่างนี้และมีความเป็นอย่างอื่นไปได้ ภิกษุรู้โทษนี้แล้วว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นผู้มีตัณหาปราศจากไปแล้ว ไม่ถือมั่น มีสติพึงเว้นรอบ ตัณหาในตัวสมุทัยสัจนะ แล้วก็ถ้ารู้ว่าสมุทัยสัจก็มีตัณหาไปปราศแล้วด้วยอริยมรรคก็ไม่มีอุปาทานก็สามารถพ้นวัฏทุกข์ได้นะครับ ซึ่งอรรถกถาอธิบายว่า ในบทว่าตัณหุปปาทา อธิบายว่าชื่อว่าอุปาทะ เพราะหมายความว่าเป็นที่เกิดขึ้น ถามว่าอะไรเกิดขึ้นตอบว่าตัณหา ความเกิดขึ้นแห่งตัณหาชื่อว่าตัณหุปปาทะ อธิบายว่าเป็นที่ตั้งแห่งตัณหาคือเป็นเหตุแห่งตัณหานะ เพราะอะไรครับ เพราะมันจะชอบก็ชอบเสื้อผ้านี่แหละนะ กิเลสจะเกิดก็เพราะเสื้อผ้า ถ้าเสื้อผ้าก็ถ้าเป็นฆราวาสก็รวมถึงเครื่องประดับทั้งหลายด้วยนะครับ ถ้าหากว่าอาหารก็ เกี่ยวกับเครื่องกินของลิ้มของเลียนของว่างของไม่ว่างอะไรทั้งหลายแหละทั้งหมด ถ้าที่อยู่อาศัยก็หมายถึงยวดยานพาหนะด้วย ถ้ายายูกยาทั้งหลายก็เกี่ยวกับพวกยาทุกชนิดทั้งเครื่องบำรุงทั้งหลายแหละนั่นแหละ เครื่องประเทืองผิวเป็นต้นเนี่ยนะครับ สบู่ยาสีฟันเนี่ยนะก็อยู่ประเภทยูกยานั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าตัณหามันจะเกิดก็เกิดแถวนั้นแหละ บทว่ายถาได้แก่ในอารมณ์เหล่าใดเป็นนิมิต บทว่าอุปัชมานาได้แก่มีปกติเกิดขึ้น บทว่าจีวรเหตุมีอธิบายว่าตัณหาย่อมเกิดเพราะเหตุแห่งจีวร สมัยก่อนนี่เขาฟังคำว่าจีวรเขาคิดถึงผ้า ไม่ได้นึกถึงแบบอย่างเราหรอกครับ ไม่ได้นึกถึงสีแบบพระภิกษุนะ แต่นึกถึงผ้าทั้งหลาย อันหนึ่งศัพท์ว่าอิติในบทว่าอิติภวาภวะเหตุนี้เป็นนิบาตใช้ในความหมายว่าตัวอย่างนะ มีความหมายว่านิทัศนะตัวอย่างเหมือนอย่างที่มีความหมายว่าแม้เพราะเหตุแห่งจีวรเป็นต้น อันหนึ่งในบทว่าภวาภวะนี้ท่านประสงค์เอาเนยใสและเนยข้นเป็นต้นที่ประณีตประณีตเพราะหมายความว่าเป็นเหตุแห่งความไม่มีโรคนะยาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าภวาภวะความเจริญและความเสื่อมสมบัติหรือวิบัติหมายเอายาทั้งหลายแหล่นี่นะครับ บรรดาสมบัติและภพทั้งหลาย สมบัติและภพที่ประณีตและประณีตกว่าท่านเรียกว่าภวาภวะดังนี้บ้าง อันนี้ขยายลักษณะของศัพท์คำว่าภวาภวะ บางทีก็สมบัติและภพนะ ที่ประณีตยิ่งยิ่งขึ้นไป หรือบางทีภวะได้แก่สมบัติอภวะได้แก่วิบัติ หรือบางทีภวะหมายความว่าเจริญอภวะได้แก่เสื่อม ก็ตัณหานี้ก็มีภวาภวะนั่นแหละเป็นนิมิต เพราะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ภวาภวะเหตุวา ในคาถานะคาถาที่พระองค์ตรัสว่าบุรุษผู้มีตัณหาเป็นเพื่อนท่องเที่ยวไปอยู่สิ้นกาลนาน ย่อมไม่ก้าวล่วงสงสารอันมีความเป็นอย่างนี้และความเป็นอย่างอื่นไปได้ ภิกษุรู้โทษนี้แล้วว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นผู้ไม่มีตัณหาปราศจากไปแล้วนะครับ คือเป็นผู้ไม่มีตัณหาเป็นผู้ปราศจากตัณหาไม่ถือมั่นมีสติพึงเว้นรอบ ตัณหาทุติโยมีตัณหาเป็นสหายหรือมีตัณหาเป็นที่สองเป็นเพื่อนรักกันนะ อธิบายว่าสัตว์นี้เมื่อท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏซึ่งมีที่สุดเบื้องต้นอันใครๆตามรู้ไม่ได้นะ อดีตเนี่ยย้อนไปเถอะครับ ถอยหลังไม่มีจบมีสิ้น ก็มิได้ท่องเที่ยวไปคนเดียว แต่ว่าได้มีตัณหาเป็นที่สองคือเป็นเพื่อนท่องเที่ยวไปด้วยนะ โอ้อดีตอันยาวไกลนี่มีตัณหามาด้วย อนาคตก็จะพาเขาไปด้วยอีกนะครับ เขาพาไปนะ พาเขามั่งเราพาเขามั่งเขาพาเรามั่งนะ จริงอย่างนั้นตัณหานั้นไม่ให้สัตว์ได้คิดถึงการตกไปในเหวนั้น ไม่ได้คิดถึงนรกอะไรหรอกครับ ให้เห็นแต่เฉพาะอานิสงส์ในภพทั้งหลาย แม้อากูลด้วยโทษเป็นอเนกเหมือนพรานตีผึ้งฉะนั้น ทำให้นึกถึงแต่ความหวานของผึ้งนะ ตอนที่ผึ้งมาต่อยทั้งหลาย ต่อยหัวต่อยตาต่อยจมูกต่อยตามเนื้อตามตัวเนี่ยมันปูดมันโปนมันอะไรขนาดไหนก็ไม่นึกอะนะ มันนึกแต่ความหวานของน้ำผึ้งเขาว่างั้นนะนะ ตัณหานี่ก็คิดถึงแต่เหมือนกับคิดถึงแต่น้ำหวาน คิดถึงแต่ความสวยความงามความร่ำความรวยความมั่งความมีความสีสุขทั้งหลายเนี่ยก็คิดแต่ความเพลิดเพลิน แต่ว่าแม้โทษทั้งหลายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้กินไม่อิ่มนอนไม่หลับอาบเหงื่อตางน้ำตรากตรำเนี่ยนะครับไม่นึกลืมหมดแม้กระทั่งการทะเลาะเบาะแว้งการชกการต่อยการเฆี่ยนการตีการด่าเนี่ยนะโทษทั้งหลายเหล่านั้นลืมหมดนะครับมันปิดไว้หมดไม่เห็นหรอกให้เห็นแต่ความหวานความชื่นความเอิบความอิ่มความอร่อยอร่อยนะเพราะฉะนั้นจึงให้สัตว์เนี่ยหมุนไปในข่ายที่ไร้ประโยชน์ บทว่าเอตมาทีนวังยัตตวาความว่ารู้โทษนั้นคือที่หมายรู้ว่าเป็นอย่างนี้ และเป็นอย่างอื่นในขันธ์ทั้งหลายทั้งที่เป็นอดีตและอนาคตในปัจจุบันคือให้เห็นโทษนะนะให้เห็นโทษนี้ว่าโทษในขันธ์ทั้งหลายทั้งที่เป็นอดีตทั้งที่เป็นอนาคตทั้งที่เป็นปัจจุบันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นความลำบากเป็นความเจ็บไข้เป็นความอาพาธเป็นดังผู้อื่นเป็นของที่มีชาติมีความเกิดเป็นธรรมดาแก่เจ็บตายเศร้าโศกพิไรรำพันเป็นต้นเป็นธรรมดาเป็นของเศร้าหมองเป็นธรรมดาเป็นเครื่องล่อของมารเป็นของที่มีความตายเป็นธรรมดานะครับเป็นที่อาศัยให้ตายเป็นธรรมดาเนี่ยนะครับอันถ้ารู้โทษแบบนี้ บทว่าตัณหาทุกขสะสัมภวังรู้ว่าตัณหาเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ที่ว่าไปทั้งหมดเนี่ยนะครับมีตัณหาเป็นแดนเกิดเป็นเหตุแห่งภัยชาติภัยชราภัยเป็นต้นนะครับเป็นเหตุแห่งวัฏทุกข์ทุกชนิด ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงการที่ภิกษุรูปหนึ่งเจริญวิปัสสนาแล้วบรรลุอรหัตผลด้วยคำเพียงเท่านี้บัดนี้เมื่อจะทรงชมเชยภิกษุผู้ขีณาสพนั้นพระองค์จึงตรัสว่าวีตตันโหบอกว่าถ้าหากว่ารู้โทษแบบนี้แล้วนะเป็นผู้มีตัณหาปราศจากไปแล้วไม่ถือมั่นมีสติเว้นรอบอันนี้ก็เป็นพระอรหันต์เรียบร้อยแล้วไม่มีเวลาไหนที่ไม่มีสติและสัมปชัญญะ